ตอนนี้การกระทำของอเมริกามีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ต่างอะไรกับโจรสลัดเลยนะคะ คืออยู่ดีๆ ก็ไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันของเวเนซุเอลา อารมณ์เหมือนโจรสลัดไปปล้นเขาอะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยอเมริกาจะมีการไปโจมตีเรือแล้วก็ กล่าวหาว่าเรือนั้นเนี่ยมียาเสพติดอะไรก็ว่ากันไป แต่อันเนี้ยคือน้ำมันค่ะ เรือบรรทุกน้ำมัน โดนัลด์ทรัมป์ก็ยังบอกว่านักข่าวถามว่าแล้วจะทำยังไงกับน้ำมันอันนั้นโดนัลด์ทรัมป์พูดหน้าตาเฉยบอกเก็บไว้มั้ง <laughs> ไม่อะไรก็เก็บไว้นะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาประกาศว่าสหรัฐได้บุกยึดเรือบรรทุกน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรลำหนึ่งนอกชายฝั่งเวเนซุเอลาค่ะ เขาบอกว่า เรือนี้เนี่ยนะคะเป็นเรือใหญ่ ใหญ่มากใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีจริงๆ และก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยทรัมป์กล่าวขณะที่เขากำลังเดินหน้ากดดันให้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาลาออกจากตำแหน่ง เมื่อนักข่าวถามว่าแล้วจะจัดการกับน้ำมันบนเรืออย่างไร ทรัมป์ก็ตอบว่าผมก็ คิดว่าคงเก็บเอาไว้มั้งเดาอย่างนั้นนะ นะคะเหตุการณ์ล่าสุดนั้นทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นค่ะแล้วก็ยิ่งทวีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและก็เวเนซุเอลาให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะซึ่งแน่นอนเวเนซุเอลาอยู่เฉยไม่ได้ เหมือนโดนปล้นกลางทะเลอะนะคะเวเนซุเอลารัฐบาลเวเนซุเอลาออกแถลงการกล่าวหาสหรัฐค่ะว่าได้ทำการขโมยอย่างโจ่งแจ้งและระบุว่าการยึดเรือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการปล้นสะดมระหว่างประเทศไม่ต่างจากโจรสลัดค่ะรัฐบาลเวเนซุเอลายังบอกด้วยว่าจะปกป้องอธิปไตยทรัพยากรธรรมชาติและศักดิ์ศรีของชาติด้วยความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่อย่างถึงที่สุดและจะยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเหตุยึดเรือครั้งนี้ต่อองค์การระหว่างประเทศด้วยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ ดูแล้วอเมริกาก็ เล่นงานเวเนซุเอลาหนักอยู่เหมือนกันนะคะก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเพราะว่าอเมริกาขออภัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะกดดันให้นิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาออกจากตำแหน่งโดยใช้เหตุผลกับเรื่องของการที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดที่ส่งผลกับคนอเมริกันนะคะก็เลยต้องการที่จะกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยมีเรื่องของการคว่ำบาตรน้ำมันอะไรกันเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ล่าสุดนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไปพอสมควรทีเดียวว่ามันเกินกว่าเหตุไปหรือไม่นะคะ